เมื่อสุกแล้วนะครับเรามาค้นหาความสวยด้วยตัวเราเองกันบ้างนะครับวิธีวันนี้เนี่ยมีมากมายหลากหลาย
สวยด้วยมังคุด
<laughs> ง่ายนิดเดียวอ่ะ
มันไม่ง่ายหรอกแต่มันทำได้ นะฮะนี่
อันนี้นี่คืออะไรฮะอาจารย์
น้ำมังคุดเข้มข้น
โอ้โหต้องบอกว่าถ้าภาษาอังกฤษเขาบอก rich มาก
เขามีโครงการชื่อว่า BIM and Trim
อือฮึ
นะฮะก็คือเรื่องของ BIM
ครับ
บวกกับเรื่องของ Trim ที่แปลว่าผอมลง
อืม
นะคะเขามีอาสาสมัคร100 คนเป็นหญิงเป็นชาย
ครับ
คละเคล้ากันไป
อ้วนผอมแล้วก็แต่
อ่าฮะเขาให้มากิน
น้ำมังคุดเนี่ยแหละ
ใช่
ซึ่งอันนี้น้ำมังคุดเนี่ยต้องเป็นน้ำมังคุดที่สกัดจากเนื้ออย่างเดียวนะฮะอาจารย์
อ่าฮะ ซึ่งพอเขากินกันแล้ว1 เดือน
ครับ
กางกุ้งกางเกงที่เขาใส่มา กำหมัดล้วงได้เลย
<laughs> แทรกได้เลยนะ
จริง นะฮะพี่เนี่ยก็อยากจะกิน
แต่
แต่พี่จะไม่ยอมกินอย่างเดียว
มันต้องอย่างอื่นควบคู่ไปด้วย
พี่จะต้องมีการนวดด้วยครีมด้วย
เอาแล้วได้ therapist แล้วเหรอ
เขายังไงพี่เลยยังไม่ยอมกินนี่ของเขา
เอาอยากได้ therapist แบบไหนฮะ
ก็พี่บอกแล้วว่ามันค่อนข้างล่อแหลมในการนวด เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็ต้องการเทอราปิสผู้ชาย
มันจะแข็งแรงกว่าด้วย
ถ้าเกิดคุณตุ๊กเขามีกัดให้พี่เมื่อไหร่เนี่ยนะ
จะ
พี่จะกินอันนี้ แล้วก็จะนวดด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมทางบ้านก็จะถามว่า
ทีนี้เขาจะลากพี่ไปที่ไหนนะเพื่อที่จะไปเป็นพรีเซนเตอร์นะ
นี่
จะไปเลย
จะถ่ายชุดว่ายน้ำเลยเนี่ย
ไม่ใช่
<laughs>
จะไปเดินโชว์แบบเดียวกันบนแคทวอล์ก
โอ
แล้วก็จะไป้เล่าให้เขาฟังว่าพี่กินวันละกี่ขวดแล้วพี่นวดวันละกี่ครั้ง
แต่ผมมองอย่างหนึ่งถ้าสรีระเราเข้ารูปอย่างที่เราต้องการเนี่ย
อ่าฮะ
การแต่งเนื้อแต่งตัวมันสบายใจ
คืออย่างนี้นอกจากการแต่งตัวสบายใจแล้วหาซื้อเสื้อผ้าง่าย
ง่าย
ตอนไม่งั้นแล้วไปถามเนี่ยกางเกงใหญ่สุดเบอร์อะไร34ค่ะเอากูไป38เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปได้ยังไงแต่ถ้าเกิดเราเอวอยู่ในช่วง30 32 34หาซื้อเสื้อผ้าง่ายมาก
มันเป็นขนาดมาตรฐานทั่วไป
ผู้ชายเนี่ย30 32 34หาซื้อง่าย
อ่ะอาจารย์จะชิมดูก่อนไหมฮะ
นะ
โอ้โห โอ้ระวังนะผอมเลยนะเนี่ย <laughs>
โดยปกติ
ครับ
พี่เป็นคนชอบกินมังคุดอยู่แล้ว
รสชาติเป็นยังไงอาจารย์
รสชาติก็คือมีกลิ่นมังคุดชัดเจน แต่มันเป็นมังคุดที่เข้มข้น
ไม่หวานไม่มีการเติมน้ำตาลไม่มีการเติมสารเจือปนใดๆลงไปในนี้เลย
ไม่ เลย อ่ะฮะ บอกแล้วอันนี้พี่จะยอมกินให้เขาทุกวันทุกวันเลย มีตราปีมาให้พี่เมื่อไหร่แล้วก็เอาเลย
ก็คือถ้าอยากสวยอยากแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพจิตที่ดีนะครับเอาละวันนี้เรามีเรื่องราวเหล่านั้นในช่วงของความสวยมาฝากคุณผู้ชมครับ
ชื่อธนพัฒน์ชาวสูงเนินค่ะ อายุ 43 ปี ปัจจุบันก็ทำอาชีพอิสระก็คือบริษัทเอเชียไลน์เนี่ยที่เดียวค่ะ
ดิฉันกรวรรณศรีสำราญค่ะ อายุ 49 ค่ะ อาชีพ เป็นนักธุรกิจเอชไลท์
ผม ชื่อนายคำพันธ์ดงเรืองราช อายุ 48 ปี อาชีพรับจ้างครับ
ก็ก่อนหน้านี้นะคะพี่จะเป็นคนที่ตั้งแต่ช่วงเอวลงไปเนี่ยใหญ่มากคือเป็นคนช่วงล่างใหญ่ที่พูดนะคือต้นขาแล้วก็หน้าท้องนะคะแต่ว่าเพิ่งจะเริ่มมาได้แค่สัก2 ปี 2 ปีนี่เองนะคะที่มันขึ้นมาแบบแล้วเราตกใจเลยที่เราก็ไม่รู้ตัวมันขึ้นตอนไหน มารู้อีกทีหนึ่งเสื้อผ้าคือใส่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอ้วนมาก
ตอนที่เข้ามาใช้ My Health เนี่ยตอนนั้นน้ำหนักประมาณ56นะคะ56แต่ว่า มันรู้สึกอึดอัดมากอะ่ะ มันบอกไม่ถูกเหมือนกันดูแล้วไม่ดูไม่ดีอะ่ะแล้วเสื้อผ้าเก่ามันก็เริ่มใส่ไม่ได้ไงพอเวลาใส่มันจะเจ็บไปหมดเลยเจ็บ กางเกงก็เจ็บยกทรงอะไรก็เจ็บไปหมดเลยมันเจ็บตามตัวไงมันคือมันใส่เสื้อผ้าเดิมไม่ได้ไงเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันอึดอัดแล้วเลยอยากจะ ลดน้ำหนักอยากจะให้มันดูว่าเอ๊ะทำยังไง สัดส่วนเราถึงจะดูดีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกมันน้ำหนักมันก็รู้สึกว่าอึดอัดตัว รู้สึกว่าอึดอัดตัวมันน้ำหนัก80กิโล82ก็พอดีมีเพื่อน มันแนะนำมา เพื่อน แนะนำบอกว่าให้มาใช้ตัวนี้ดูสิว่าน้ำหนักเป็นยังไงจะลดไหม
พี่เป็นคนที่ชอบทำงานมากแล้วพี่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะแล้วพี่ก็กว่าจะเสร็จจากการทำงานเนี่ยดึกแล้วพี่ก็กิน3 ทุ่ม พี่ว่าน่าจะเป็นส่วนนี้มากกว่าแล้วพี่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะแล้วก็กินข้าวบางที3 ทุ่มเลิกงานทีถึงบ้านเที่ยงคืนต้องกินเพราะว่าบางทีหิวอะไรเงี้ยแล้วเวลากินแล้วเราหิวมากๆเราเบรกไม่ได้ก็รู้ตัวนะแต่ว่า มันหิวอะนะคะพี่ต้องการกินนะคะ
ทานเก่งค่ะทานจุกจิก จุกจิก ชอบทานนู่นทานนี่อะไรเงี้ยแล้วทานบ่อยมากเลยมันก็เลยอ้วนมันเลยบังคับตัวเองไม่ได้ไง
หาเหมือนกันน่ะหาวิธีบางทีก็ไปวิ่งออกกำลังกายทำกลับมาตอนเย็นยิ่งทานข้าวได้เยอะ
ใช่ค่ะได้หาตัวช่วยเหมือนกันค่ะแต่ว่าตัวเองไม่ happy เนื่องจากว่าทานไปแล้วเนี่ยหนึ่งตัวเองนอนไม่หลับก็ยังไม่รู้อีกว่าความหมายของนอนไม่หลับเนี่ยคืออะไรก็เลยไปถามแฟนบอกว่า4 คืนมาเนี่ยไม่รู้เป็นไรนอนไม่หลับเลยแกก็เลยถามว่าไปกินไอ้ตัวนั้นหรือเปล่าเพื่อนให้มาบอกกินแกก็เลยบอกว่าก็ใช่แต่กินไม่ได้นอนไม่หลับเดี๋ยวเธอก็ผอมแล้วก็เกิดท้องเสียนะคะแบบ ตลอดเวลาถ่ายตลอดเวลาจนมีครั้งหนึ่งไปรับปริญญาหลานสาวอ่ะแล้วแบบเขาปิดไม่ให้เข้านะคะ ยังไม่คือท่านยังไม่เสด็จไงเขาไม่เปิดประตูให้เข้าไม่ได้กลายเป็นว่าแบบทรมานมากหน้าอย่างเงี้ยนะจนซีดแล้วเหลืองแล้วแล้วก็ออกไปดำแล้วก็กลับมาซีดใหม่คือเราไม่สามารถไประบายได้ก็เลยเข็ดยาลดความอ้วนนี่มากนะคะจนมาที่เนี่ย ระยะแรกไม่พูดกลุ่มนี้เลยเพราะไม่ชอบมีความรู้สึกแอนตี้มากนะคะมันทำให้เราที่ผ่านมาเรานอนไม่หลับแล้วเราก็ท้องเสียไม่เป็นที่เป็นทาง แล้วเดินนี่เท้าไม่ติดพื้นเลยนะเวลาแบบมันโหยแบบบอกไม่ถูกอะ
จะเป็นคนกลัวเรื่องสุขภาพไงเพราะว่าจะไม่กล้ากินพวกยาลดน้ำหนักไง จะกลัวเป็นกระเพาะจะกลัวเป็นนู่นเป็นนี่จะกังวลน่ะว่าเอ๊ะกินแล้วมันจะดีไหมอะไรไหมก็เลยไม่ค่อยกล้ากิน
ก็ตอนนี้ใช้1 เดือนแต่ที่พี่รู้สึกพี่ประทับใจเลยนะอาทิตย์แรกพี่รู้สึกพี่ลงเยอะมากแบบน้ำหนักหรืออะไรพวกนี้ภายในอาทิตย์แรกพี่ลงเยอะมากเลยรู้สึกเองได้เพราะว่ากางเกงอะพี่ลุกให้ดูไหมพี่แบบยืดออกมาอย่างนี้โชว์ไปทั่วบริษัทเลยกางเกงตัวที่พี่ถือมาเมื่อกี้นะคะแบบมันหลวมไปเลยพี่ยืดให้ดูได้เลยแบบทุกวันนี้พี่เอามาพี่ตกใจเลยนะอุ้ยเราเคยใหญ่ขนาดนี้เชียวเหรอแล้วก็เรื่องของระบบขับถ่าย ค่ะดีมากดีมากเลยค่ะระบบขับถ่ายปกติพี่เนี่ยจะเป็นคนถ่ายยากนะคะแล้วก็พอแต่มาทานได้ทุกวันเลยพี่สบายเลย
สัปดาห์แรกนี้ก็ไม่เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะก็ยังอาจจะเป็นความเคยชินที่เรายัง ทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยสัปดาห์ที่สองนี่เริ่มรู้สึกว่าตัวมันสบายสบายแล้วรู้สึกเอ๊ะเสื้อผ้ามันใส่แล้วมันไม่อึดอัดแล้ว แล้วก็เริ่มไม่ค่อยหิวก็เฉยๆทานก็ได้ไม่ทานก็ได้อะไรเงี้ยพอสัปดาห์ที่สามเนี่ยคนจะเริ่มทักแล้วเอ้ยเริ่มเพรียวแล้วหน้ายุบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนทักแล้วก็รู้สึกเรื่องผิวพรรณนะคะจะได้เรื่องผิวพรรณว่าผิวเราเนี่ยจะลื่นๆเอ๊ะอาบน้ำออกมาเนี่ยปกติเราต้องทาครีมนี่เราไม่ทามันก็ยังผิวลื่นๆก็รู้สึกเออดีนะ รู้สึกหน้าตาเราก็สดใสขึ้นพี่จะเป็นคนเก็บเสื้อผ้าไม่ค่อยเปลี่ยนไซส์เท่าไหร่อะนะ ก็จะเก็บนี่สมัยตอนนั้นน้ำหนักแค่50กิโลนะนี่พี่เอามาใส่ได้เมื่อคืนนี่ดีใจใหญ่
ขวดที่สองขวดที่สามรู้สึกว่าเราสบายตัวขึ้น ตอนเช้ามามันก็ไม่เหนื่อย มันก็เอ๊ะ มันไม่เหนื่อยมันก็ดีนี่หว่า เปลี่ยนแปลงเยอะเลย ตอนแรกนี่มันอึดอัดไปไหนมาไหนก็อึดอัดใช่ไหม พอทานนี้เข้าไปแล้วมัน สบายตัวมันเบาตัวทำไงก็ได้แล้วยึดพื้นออกกำลังกายมันก็เบาไปหมดนะครับเขายังถามผมทุกคนเลยบอกว่าผมไปไหนเขาเอ๊ะ แต่ก่อนทำไมอ้วนตอนนี้ทำไมผอมเงี้ย เอ้าทำไมเดี๋ยวนี้ทำไมถึงหุ่นดีกันขึ้นเยอะ
ผมขอย้อนหลังไปถึงจุดเริ่มต้นจริงๆของงานนี้นะครับ เรา ตระหนักถึงหน้าที่ ของนักวิทยาศาสตร์กลุ่มบิมเนี่ยนะครับ ในการช่วย ชาวสวน ขายผลิตภัณฑ์ ที่ไม่ได้ราคา ให้ได้ราคาสูงขึ้น ไปสู่ตลาดโลก ปัจจุบันนี้ เรา รัฐบาลเนี่ย มีปัญหามากเลยเกี่ยวกับผลผลิตที่ราคาตกต่ำ ราคามังคุด ก็เป็น ประเด็นหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นปัญหาต่อเนื่องมาเป็นเวลา10 ปีแล้ว ไม่เคยมีมาตรการใดๆที่สามารถที่จะแก้ไข ยกระดับราคามังคุดอย่างยั่งยืน ในฐานะที่เราเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานวิจัยเรื่องมังคุด มาเป็นเวลาเกินกว่า 30 ปี และเราตระหนักถึงคุณค่าของสารที่อยู่ในมังคุด แล้วก็มีขุมความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับสรรพคุณ ของสารที่อยู่ในมังคุด อาจจะบอกว่ามากที่สุดในโลกก็ได้ เราจึงได้ ทำงานนี้ขึ้นมาโดยร่วมมือกับสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร โดยที่ มีจุดมุ่งหมายที่จะนำราคามังคุดในช่วงที่ราคาตกต่ำมาเปลี่ยนเป็นผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มคุณค่า ในลักษณะที่ value added product แล้วก็ จำหน่ายไปทั่วโลก ประสบการณ์ของเราในการทำผลิตภัณฑ์ลดความอ้วน ที่สามารถที่จะลดไขมันส่วนเกินได้อย่างได้ผลปลอดภัยและได้ผลข้างเคียง ตามหลักกระบวนการวิทยาศาสตร์สากล แล้วก็มีการทดสอบในโรงพยาบาลแล้ว แล้วก็สถาบันทางวิทยาศาสตร์รวม3แห่ง ว่าใช้ได้ผลปลอดภัยซึ่งก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ของเรา จำหน่ายในประเทศไทยและจำหน่ายในตลาดโลกอยู่มาเป็นระยะเวลาเกือบ10 ปีแล้ว เราก็เลยเกิดความรู้สึกว่าหากเรานำภูมิความรู้ทั้งสองส่วน นะ ความสามารถในการลดไขมันส่วนเกินซึ่งฉมังมากๆจาก ความรู้เดิมของเรา มาผสมกับ ผลิตภัณฑ์ที่เสริมมูลค่า นะในการยกระดับคุณภาพชีวิต ของคนที่มีปัญหาสุขภาพ เป็นผลิตภัณฑ์เดียวกัน นะ แล้วเราก็ ใช้ จุดขายที่ว่า สัดส่วน หรือไขมันหรือพุง ลดเอาลดเอาแต่ภูมิคุ้มกันเพิ่มเอาเพิ่มเอาในระหว่างที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ ตัวนี้ ปัจจุบันนี้ จากผลการทดสอบ ขณะนี้ผ่านไปแล้วครึ่งหนึ่งนะฮะ 50% ผลที่ได้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ทุกคนเอวลดลงไปอย่างอึกทึกนะฮะ4 นิ้ว 4 นิ้วกว่า นะฮะในเวลา 4 อาทิตย์ โดยการดื่มน้ำ มังคุดสกัดเข้มข้นที่มีการปรับคุณภาพ ให้สามารถลดไขมันส่วนเกิน วันละ1ขวด วันละ1ขวดเป็นเวลา4อาทิตย์นะครับ เอวก็ลดลงไปอย่างที่เห็น น้ำหนักลดลงไปไม่มากเท่าไหร่เพราะว่ามันมีการสร้างกล้ามเนื้อเกิดขึ้นในกลุ่มบริโภคผู้นี้ นะครับกลุ่มนี้ แล้วก็สิ่งที่จะหายไปมากกว่านั้นก็คือเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย นะครับซึ่งก็เป็น ความปรารถนาของผู้ที่ต้องการลดน้ำหนัก ลดความอ้วนเพราะการลดความอ้วนที่ถูกต้องเนี่ย ควรจะลดแต่ไขมันไม่ใช่ไปลดน้ำหนัก นะเพราะการลดน้ำหนัก มันจะลดกล้ามเนื้อไปด้วยนะครับข้อมูลเดิมของเรา เราพบว่า แต่เดิมไอ้ผลิตภัณฑ์ที่ลดความอ้วนมันลดไขมันแล้วมันไปสร้างกล้ามเนื้อ นะเพราะฉะนั้นใช้แล้วจึง มีรูปร่างที่ลดลงชัดเจนจากไขมันที่หายไป ในขณะเดียวกันผิวพรรณก็เต่งตึงนะฮะ มีความกระชับนะโดยที่ ไม่มีปัญหาของการผิวเหี่ยวย่นแต่อย่างไรนะครับ แล้วเท่าที่เห็น นะ เรากำลังได้ คุณสมบัติผลที่ได้2อย่างในผลิตภัณฑ์ตัวเดียวค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ สัดส่วนทุกคนลดลงอย่างน่าประทับใจนะครับซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีผลิตภัณฑ์ใดในโลกหรอกที่จะสามารถทำอย่างนี้ได้ และผลจากการทดสอบในห้องปฏิบัติการของเราในการ วัดระดับภูมิคุ้มกันในร่างกาย ก็จะแสดงออกมาว่าทุกๆคนจะมีภูมิคุ้มกันในร่างกายเพิ่มขึ้นเกินกว่า 200% แน่นอน ทีนี้หลายๆคนก็บอกว่า ตัวนี้มันทำงานได้อย่างไร จากข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ของเราที่เรา ทำการวิจัยมาตลอดระยะเวลา 4-5 ปี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า สารสกัดธรรมชาติที่เราใส่เข้าไป ทำหน้าที่เร่งการเผาผลาญไขมันในเซลล์ทั้งร่างกาย เผาผลาญไขมันให้กลายเป็นพลังงานให้เราได้ใช้ เมื่อเรามีพลังงานเพิ่มขึ้นจากไขมันส่วนเกินที่เราเผาที่เราไม่ต้องการ ร่างกายของเราก็ไม่ต้องการอาหาร ในการเสริมสร้าง นะ เพราะเราใช้ไขมันที่เราไม่ต้องการ ส่วนเกินนั้นเป็นพลังงาน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็จะทานอาหารน้อยลงน้อยลง นะ และ สัดส่วนก็เพิ่มก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆขณะที่ เราก็ยังมีพลังวังชา มากขึ้น คือเหมือนกับการปรับนิสัยการกินของเรา จากการที่กินมาก จนสร้างเป็นไขมันส่วนเกิน ให้เป็นนิสัยใหม่ กินแต่พอเพียง ให้ เพียงกับเพียงพอกับความต้องการของร่างกายของเรา ผลิตภัณฑ์นี้จะมีคุณสมบัติในการเป็น antioxidant นะก็ ระงับต่อต้านไขมันอิสระได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับนอกจากนี้ยังมีความสามารถในการกระชับรูขุมขน นะแล้วก็ทำให้ผิวเนียนขึ้นนะ ทุกรายเลย ไม่ว่าเอวจะลดลงมากลดลงน้อยแต่ผมเชื่อว่าทุกคนที่พึงพอใจมากกว่าสัดส่วนที่เขาลดลงไปก็คือผิวพรรณและใบหน้าที่ผ่องใสแล้วก็สวยงามขึ้น ตรงนี้อาจจะไม่ใช่เป็นเพียงผลข้างเคียงก็ได้นะ บางคนอาจจะเป็นถือว่าเป็นผล ที่อยากจะได้มากกว่าการลดเอวซะอีกนะฮะเขาจะให้คุณค่าตรงนี้มากกว่าซะอีก ขณะนี้เรามีการจะเร็วๆนี้ครับจะมีการเซ็นสัญญาร่วมกับบริษัท ต่างประเทศที่มีตลาดทั่วโลกนะฮะที่จะกระจายผลิตภัณฑ์ของเราไปสู่ เกือบทุกประเทศใหญ่ๆทั้งโลกครับ เราก็เชื่อว่า งานของเราก็กำลังจะใกล้สำเร็จแล้ว อีก3ปีคือเราวิทยาศาสตร์ของเราจะทำต่อเนื่องไป3 ปีนี่คือเวลาสูงสุดนะ แต่ว่าอีกอาจจะอีกสัก6 เดือนเราก็อาจจะมีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นประกาศให้ฟังก็ได้แล้วก็ได้ ครับ
ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้เราได้ใช้นะคะ ให้เรามั่นใจที่อยากสวยได้เต็มที่นะคะ
ขอบคุณแล้วก็เอเชียนไลท์ที่มีไม้แห้งซิลิมให้ผมกิน ผมทาน ผมสบายตัวขึ้นเยอะ ตอนนี้รู้สึกว่าสบายตัวไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ พูดตามความจริงที่เรารู้ๆอยู่เนาะ
ก็อยากจะขอบคุณนะคะบริษัทเอเชียไลท์นะคะที่เปิดโอกาสให้ได้ร่วมธุรกิจกับสินค้าดีๆกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบริษัทหรือว่าผู้บริหารหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะตรงนี้อยากจะขอบคุณมากส่วนท่านอาจารย์ดร.พิเชษฐ์นี่นะแบบสุดยอดในดวงใจนะคะแบบสุดยอดมากนะคะทำให้เรารู้สึกเราแข็งแรงขึ้นแข็งแรงทั้งสุขภาพแล้วก็ กระเป๋าสตางค์ก็แข็งแรงขึ้นด้วยค่ะตรงนี้ชอบมาก <laughs> ขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆจากท่านนะคะขอบคุณมากเลย
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-071-8889 089-071-8889